สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้นึ่งไก่ นึ่งไก่สมุนไพร นึ่งไก่บ้านพี่น้อง นึ่งไก่บ้านสมุนไพร ขาแยกออกแล้วพี่น้อง <laughs> ขาโอ้ย ขาโอ้ย เอา กับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง คือน้ำจิ้ม คือกันกับน้ำจิ้มไอ้กินปลาหมึก กินอาหารทะเลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่มบักขามนำจักหน่อย ให้มันแบบอุตัว กับน้ำมาซดนำ น้ำใต้หม้อนึ่งนะครับ กับผักตั้งโอคือเก่าครับพี่น้อง มา ใส่กับข้าวเหนียว โอ้ บรรยากาศก็ยังฮ้อนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ใต้ฮ่มม่วง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ว่าสิซดฮ้อนๆ เย็นเบิด กัดเอาคือหนังจีนมา <laughs> หอมๆ เปื่อยๆ ดีครับ เนี่ย นั่งหั้นก็ยังบ่มีแดด <laughs> โอ้ย อิหยังเข้าตาเนาะบัดนี้ เนื้อเหลืองๆ พี่น้องเอ้ย ลมโชยมา นี่ละเพิ่นพัดขี้ฝุ่นไฟมานี่ มาเข้าตาบ่าวท้าว เอาแล้วบัดนี้ มีลมมากะทันหันพี่น้อง ก็ดีอยู่เนาะ มันมีลมมาเย็น <laughs> โอ้ แดดพอดีลงแจ่วเลยบัดนี้ หม่องอกมัน นี่หม่องผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่ากินเด้อว่าซั่น เป็นเด็กน้อยเล็กๆ มันหยาบมันมึนเพิ่นว่า <laughs> ไตไก่ เฮ็ดจั่งใด๋เนาะ นึ่งไก่ นึ่งไก่ก็ได้ซดน้ำ <coughs> แดดส่องพอดี <laughs> เต็มถ้วยเลย โอ้ เครื่อง หอม หอม <coughs> พริกไทยมันก็เป็น ออกสิเผ็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ว่ามันไก่ 5 ดาวตัวนี้ครับ ไก่ 10 ดาว มือก่อนนะ พูด มาอีกแล้วลมบาด แห้งเบิดนึ่งไก่ข่อยบาดนี้ ทำไม เอาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้ นี่แหละแนวมันสิย่อย <laughs> แนวมันสิหวด เอ้า ไปแล้วทิชชู่บัดนี้ <laughs> สิเอาหยังเช็ดล่ะบัดนี้ ลมก็เลย ไปนำเอาทิชชู่ก่อนพี่น้อง ลมแฮงคัก <laughs> จนได้ไปนำเอา <laughs> ทับไว้บัดนี้ มาต่อบัดนี้ กระดูกแข็ง <laughs> ลูกแข็งเติบ ไหลออกมาหากันพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> หย่ำยาก หย่ำบ่แหลก กินหม่องมันหย่ำได้อยู่ดอก พี้หนังมัน หม่องมันสิแซ่บ น้ำนัวก็นัวดีครับ นั่น บัดบ่ลมก็คืออึ้งตึงโลดเด้พี่น้อง เบิ่ง เอาหนังมัน นึ่งไก่ นึ่งไก่สองโตพี่น้อง มันเป็นจั่งใด๋ของมัน <laughs> ต้มก็เป็นขัดๆ จักหน่อยพี่น้อง ปลาทางเขาแล้วบัดนี้ อัดไว้ก่อน เย็น ครึ้มแล้วบัดนี้ ผมเอาอันนั้นมาติดไว้ แต่บ่ไปตอมพี่น้อง แผ่นกาว บ่ไปตอม บ่ไปใกล้เลย ตามประสา เนื้อมันสิเป็นผงๆ พี่ใหญ่เลย เอาไว้เห็นทีหลัง <laughs> เบิ่งติพี่น้อง นึ่งเปื่อยดีครับ เอา โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่หลังโควิดมานี่ เป็นหลายต่างเนาะพี่น้อง กินหยังสิเผ็ด อันเผ็ดแหน่ ฮืออายุหลายบ่ มักมาลัดกันโลด เอาปีกนี่ให้หมดก่อน เอาไปวางไว้นำกันในบัด <laughs> เปื่อยดีครับ นะ เอา ซดแจ่วนำก่อนจักบาด โอ้ เปิดคักหลาย โอ้ ครึ้มแล้วพี่น้องบัดนี้ หว่างหั้นลมมา ครึ้มยาวเลยบัดนี้ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ แจ่วกะจวด พริกไทยถืกกับเผ็ด ออกฮ้อนคอวาบๆ เลย เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว มื้อนี้นึ่งไก่ นึ่งไก่สมุนไพร บ่แม่นโต้ลมหนาว ลมฮ้อน <laughs> นั่นมาอีกแล้ว <laughs> เอา กินไปนำ จ่มไปพร้อม <coughs> กะขอโทษขออภัยครับพี่น้อง คือบางเทื่อบางกิริยาท่าทาง บางอิริยาบถนะครับ กะอาจสิบ่เหมาะสมปานใดนะครับ นี่ละบ่าวท้าวเวลากินเผ็ดๆ นี่มันกะออกมาเรื่อยนะครับ กะเช็ดเรื่อย กะขอโทษขออภัยครับ มันกะบ่คือแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ กินแบบคักๆ เผ็ดๆ นี่กะบ่ปานใดนะครับ ซุมื้อนี้ห่วย คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา กะขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่าน ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ บ่ว่าสิเป็นทางช่องทางยูทูบนะครับ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ บ่าวท้าวบ่ได้เล่นติ๊กต็อกเด้อพี่น้องเด้อ ที่เห็นก็คือเก่าล่ะพี่น้อง เขาก็ก๊อปไปเนาะ <laughs> เอา ก็ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ